ช่องระฆังทองขอสวัสดีว่าที่เหยื่อพี่มหาเศรษฐีใหม่ทุกท่านค่ะ คลิปนี้มีแนวทางฮานอยของลูกแก้วพาปัง งวดประจำวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม สองห้าหกห้า มาฝากค่ะ แนวทางฮานอยวันนี้ลูกแก้วให้ วิ่งรูด สาม และ สี่ ฟันที่ สาม ค่ะ สาม สี่ สาม เจ็ด สี่ เจ็ด สามตัวหมุน เจ็ด สาม สี่ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ถ้าใครเห็นเลขแล้วชอบค่อยตาม แต่ถ้าไม่ชอบปล่อยผ่านก่อนค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ จากช่องระฆังทองด้วยนะคะ ขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ